ในตอนที่ 6 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างพื้นคสลนะครับ พื้นคสลก็คือพื้นที่เป็นอาคารนี่แหละนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะจะสร้างพื้นได้เนี่ยครับเราต้องมีคานก่อนกับเสาก่อนนะครับ ซึ่งคานกับเสาเนี่ยจะต้องสร้างด้วย building tool นะ SKS building tool ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ใช้คำสั่งอื่นไม่ได้นะ slab มันไม่ทำงานนะครับ เอาละเมื่อสร้างมาแล้วปุ๊บเราต้องการวางพื้นนะครับ เอาละนะครับ ตรงนี้ครับเราจะวางพื้นหล่อในที่ นะครับ พื้นหล่อในที่นะครับ ก็วางระดับเดียวกับคานเลย นะครับ วิธีการง่ายมากครับ ก็เริ่มต้นนะไปที่งานหมวดที่ 6 ครับ พื้นคสล จากนั้นครับจะมี database ที่ทำให้แล้วครับ ก็ 10 เซน15 เซน20 เซน25 เซน30 เซนครับ อยู่ที่เราครับ ผมเลือก 15 เซนนะ หรือถ้าต้องการปรับแก้ก็ปรับเองได้ตรงนี้ ถูกไหมครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนเครื่องมือทั่วไปครับ ไม่ต้องสร้างแกนนะครับ ไม่ต้องสร้าง component นะ เพราะเป็นพื้นครับ ตั้งชื่อพื้นครับก็ S1 ครับ S1 จากนั้นครับไม่ต้องยุ่งอะไรเลยนะครับกรอกตามปกติเข้าไปไม่ต้องยุ่งอะไรเลยครับ สนใจแต่ตรงนี้ครับ ระดับ 2 อันนี้ครับ เริ่มแรกเลยเราต้องตรวจสอบระดับคานก่อนครับ กดระดับคานครับ คลิกครับ แล้วก็เลือกระดับคานครับ นี่ มันจะอ่านค่า ปึ๊บ00ครับแม่ระดับคานคือ00ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะเช็คระดับพื้นอยู่เท่าไหร่ครับ เราก็พิมพ์ได้เลยครับว่าเท่ากับ0ครับ เห็นไหมพิมพ์เท่ากับ0ได้เลยครับ เพราะว่าให้มันอยู่ระดับเดียวกันครับ จากนั้นออกคำสั่งครับ สร้างชิ้นงานโดยการคลิก คลิก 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 เรียบร้อยครับ ก็จะได้ขึ้นมาเลยทันที เพราะว่ามันอยู่ระดับเดียวกันครับ00เห็นไหมครับ easy and fun ครับ ถ้าเรากดตรงนี้ครับ แล้วกดดูเครื่องมือตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ข้อมูลชิ้นงานครับ เห็นไหมมันจะขึ้นชื่อนะเนี่ย กดแว่นขยาย มันจะบอกระดับให้เราด้วยครับว่าระดับเท่าไหร่ไหม floor 00อันนี้เยี่ยมมากนะครับนะอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับกด space bar หนึ่งทีครับ เลิก ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะลองทำบริเวณนี้ครับ ก็เป็นพื้นเหมือนกันครับ เป็นดาดฟ้านะครับ โอเค เราก็มากดตรงนี้ก่อนครับ ตรวจสอบ slab ครับ มันคือบวก 6.6 แต่ถ้าเราขี้เกียจคลิกครับ ผมกดตรงนี้นะไม่ขี้เกียจพิมพ์ครับ ให้กดตรงนี้นะ คลิกแล้วก็กดตรงนี้จุดนี้ครับ มันคือ 6.6 เห็นไหมครับ เท่ากัน แค่นี้ก็สบายครับ ก็สร้างครับ S2 แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเครื่องมือตัวนี้เป็น Open Source นะครับ มันมีปัญหาหนึ่งคือชื่อไม่ขึ้นครับ อันนี้บอกไว้ก่อนชื่อไม่ขึ้นนะ ก็ถ้าใครอยากต้องการชื่อก็มาใส่เองนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อของ slab ไม่ขึ้นนะครับ ก็ได้แล้วครับ ง่ายมาก แล้วก็ต้องการตรวจสอบความสูงของ slab ครับ กดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ครับ ดูข้อมูลชิ้นงานนะครับ ก็กดคลิก มันจะบอกระดับ โอ้โห ง่ายมากๆครับ ต่อไปครับ พื้นชั้น2เนี่ย เราจะทำแบบวางบนคาน พื้นวางบนคานหรือพื้นสำเร็จรูปครับ ทำยังไงมาดูกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะ ตรงนี้วางบนคานนะตรงนี้นะครับ เอาละ ผมก็จะกดนะครับ เช็คก่อนระดับ 3.1 แต่มันจะต้องสูงจากคานขึ้นไป 3.15 เนี่ยบวก 0.15 ครับเข้าไปมันก็คือ 3 ผมพิมพ์เลยครับ 3.25 มันจะเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ครับสีเขียวจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ มาได้แล้วครับเราก็กดครับ สร้างครับสร้างชิ้นงานโดยการคลิก กดจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจากนั้นกด space bar ครับ การทำแบบนี้ครับมันมีปัญหาครับ เพราะว่ามันจะไม่ชิดขอบครับอันนี้คือเหนื่อยเหนื่อยคืออะไรครับเราต้องมา ปรับปรุงเองอีกครับแบบนี้ ต้องมาสเกลเองครับ นะครับแบบนี้ซึ่งมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะสำหรับการทำพื้นแบบวาง บนคานนะครับก็โอเคครับเราก็มายืดเองแล้วข้อดีคือเราจะได้ค่าระดับ ดู Data ได้แต่ข้อเสียคือต้องมีการดัดแปลงอีกเยอะครับมันอยู่ที่เราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับนะแต่ผมแนะนำให้แบบนี้ครับถ้าเป็นในคลาสเรียนของเราครับ เราจะสอนแบบนี้ครับ ให้ทำ สี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ครับ นะครับแล้ววาง ตัดเข้าไปเลยครับง่ายดี เข้าใจไหมครับอย่างเงี้ยก็ trim face เข้าไปครับ เนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนนะ ลบตรงนี้ก่อน แล้วผมก็ลบตรงนี้ไปครับ เอาละผมก็จะดึงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงครับ เอาละก็ออกคำสั่งตัดครับ trim face คลิกขวา trim face ไปคุย trim face นะครับ with model แล้วก็พิมพ์ครับ .15 ก็ได้ เมื่อทำปุ๊บมันจะหายไปครับอันนี้ผมจะสอนตรงนี้เลยนะหลายคนทำปุ๊บแล้วหายไปมันหายไปเพราะอะไรครับ undo ครับ เพราะตรงนี้ครับ จุดนี้ครับเวลาตัดแล้ว solid มันไม่เป็น solid ครับโปรแกรม SketchUp เนี่ย จุดตรงนี้ครับคือจุดที่เวลา face ของความหนามาชนกันเนี่ยมันทำให้ชิ้นงานไม่เป็น solid ครับวิธีแก้คือเราต้องดึงมันออกมานิดนึงครับ สักครึ่งมิลครับ หรือ 0.1 มิลก็ได้พิมพ์ 0.1 mm enter ให้มันเด้งออกมานิดนึงครับ บางเฉียบเลย นะครับเอาละลองดูครับคลิกขวา trim face with model ด้วยวิธีนี้ครับเราจะได้ slab ทันทีและจุดนี้แหละครับมันจะไม่ชนกัน มันจะเลื่อนมานิดนึงเห็นไหมครับตรงนี้ ซึ่งมันก็จะแก้ปัญหา solid ได้ถอดปริมาตรได้เช็ค BOQ ได้ครับแล้วเราก็เอามาวางที่พื้นครับ นี่คือหลักการนะครับ slab นะก็เลือกเองนะครับว่าต้องการแบบไหน เลือกเองต้องการแบบไหนครับซึ่งผมก็ทำได้หลายวิธีก็มันจะมีจุดบางจุดที่มันตัดไม่ได้นะครับอันนี้เราต้องมาตามมาแก้เอง เนี่ยตรงนี้ก็มีปัญหาก็ลบทิ้งครับ นะก็แก้ปัญหาเองนะทุกคนนะลองดูนะครับก็บางจุดเนี่ยที่เป็นเสาคานนี้ก็ตัดกันเองอ่ะโอเคครับก็เสร็จแล้วนี่คือหลักการทำงาน slab ครับก็ สรุปนะครับก็คือ slab เนี่ยถ้าเป็นพื้นหล่อที่มันอยู่ในร่องคานเนี่ย ก็โอเคครับทำได้ง่ายแต่ถ้าเป็นวางบนคานเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าต้องการเช็คปริมาณ นะครับทำ BOQ ก็ใช้ Curic Trim Face แต่ถ้าต้องการทำ IFC ต้องการที่จะเช็คระดับก็ใช้ตัวนี้แหละได้ แต่ต้อง edit นิดนึงนะครับ ในตอนต่อไปครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่งนะครับ ที่เรียกว่านะครับงานผนังนะซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าง่ายนะครับ ง่ายมากๆครับ